สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในรีวิลสกิลพืช EP ที่ 16 กันแล้วนะครับ วันนี้มีอะไรกันบ้างก็เตรียมไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกมีชื่อว่า Winter Melon นะครับ ความสามารถของเขาก็เหมือนกับเมลอนพลูนะครับ แต่ว่าเขาจะ slow ได้ด้วยซึ่งเขามี
Zombies are coming.
damage 150เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ความสามารถจะโยนแบบนี้เป็น3รอบแตงโมที่เขาโยนออกไปนะครับ ราคาอย่างแพงพี่ยิงแตงโมก็เยอะอยู่นะ คิดในแง่ดีเนาะ เราก็ไม่ใช้แตงโม ซึ่งเขาจะยิงเมลอนออกไปจำนวนมากนะครับ ถ้าซอมบี้ไม่อยู่ซอมบี้ก็จะยิงเยอะตามนะครับ ซึ่งตัวเขาสามารถหาได้จากด่านวิสกิลในด่านที่ 24 นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้มีชื่อลิมวิเทเลอร์ใช่ไหมวะ น่าจะไม่
Imitator. Imitator.
ผู้เลียนแบบ
Imitator.
ซึ่งความสามารถของตัวนี้คือการก๊อปพืชนะครับ ดังภาพเลยนะครับ ก็ราคาของเขาก็ไม่มีนะเขาก็เป็นธาตุอันนู้นนะครับ เป็นธาตุ <laughs> ถ้วย ก็เป็นธาตุเวทมนต์นะครับ ก็เขาจะก๊อปทุกอย่างนะครับ จะตามตัวที่แบบ แต่ว่าสามารถเอาได้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งไม่สามารถก๊อปไอ้พืชที่มัน buff ได้นะครับ ไม่สามารถก๊อปได้นะครับ เพราะว่ามันแบบเป็นพืชโหดๆไง เดี๋ยวแต่ก๊อปมันจะมีแอนิเมชันในการแปลงร่างของตัวมันด้วยนะครับ จะทำให้รู้ว่า เอ๊ะไอตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ไม่ <laughs> ก็แค่นี้แหละ ซึ่งไอ้เจ้าพืชตัวนี้นะครับ มันเป็นพืชที่ต้องเสียเงินในการซื้อนะครับ ราคา 179 เนาะ ก็ไปซื้อกันได้ มันมีประโยชน์เอาไว้คอมโบ